ครับผมการสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน อ่าโอเคนะปกตินะครับ ต้นคลิปก็จะวางไอ้ตัวนี้ให้แคปทุก อ่าทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละบางท่านอาจจะเบื่อแล้วแคปจนไม่รู้จะแคปยังไงแล้วก็จะว่าอีกแล้วเนาะ นะ เอ่อแล้วก็เลขบนใช่ไหมวันนี้เราจะมามาพูดถึง เลขบนกันนะครับ ซึ่ง เลขบนนะก็ได้จับคู่เป็นสองตัวให้แล้วนะครับ จับคู่เป็นสองตัว นะไอ้สลับไอ้เจ้าสองตัวบน นะ ก็ เห็นหมดไหมก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เลขวิ่งทั้งหมดนะหก แปด เจ็ด สอง สาม หลุดพร้อมกันได้ไหม <laughs> อ่านะพิจารณาเอาเป็นวิ่งนะครับแต่ละสูตรละสูตรผมก็ทำให้หมดแล้วเนาะ หก แปด เจ็ด สอง สามไม่น่าจะหลุดพร้อมกันอย่างน้อยอ่ะมันก็ต้องติดละสักสองตัว นะไม่น่าจะหลุดพร้อมกันหมดแล้วมันมาตรงกับ อ่ามาครบของเราก็คือสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดใช่ไหมหก แปด เจ็ด สอง สาม หก แปด เจ็ด สอง สามอ่าซึ่งตัววิ่งเราไม่มีเลขสี่ใช่ไหมตัววิ่งเราเราเราไม่ติดเลขสี่ แต่นะครับ ไอไอเจ้าชุดเนี้ย มันได้เลขตัวเดิมนะ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วก็สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งมันมาได้สองถึงสามตัวนะครับไอชุดนี้นะครับ มันมาได้สองถึงสามตัว ส่วน มันจะมาหลัก เมื่อกี้นี่มันจะมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยละเพราะว่ามันออกหกสี่หกนะครับไอ้เจ้าชุดนี้นะ ตัวเด่นสาม สี่ ห้า สอง สาม สี่นะวันนั้นสี่ก็เด่นอยู่พอสมควรนะครับวันนี้ นะอันนี้เป็นชุดสองตัว เอ่อ ทีนี้นะ
เงียบเงียบ
เราจะ มาจับให้มันมันมันตรง นะพยายามจะจับให้มันตรงแต่เราก็ต้องตรวจไว้ก็คือจะนำหลักหน่วยนะครับ นำหลักหน่วยมาให้พี่น้องนะพิจารณาดูนะครับ หลักหน่วย นะ พี่น้องบางท่านนะก็อาจจะเคยเห็นแล้วล่ะ มัน จะใช้หลักหมื่นนะครับ หมื่น บวกกันสามครั้งแล้วก็มาบวก กับสิบล่างหน่วยล่างนะครับ เนี่ยอย่างวันนี้นะ สามครั้งนะสาม ห้า สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ นะตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเป็นเลขสี่ตัวนะครับ อ่าศูนย์ สอง ห้า เจ็ดออกแปด หก เจ็ด นะ เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อไป หก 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 สาม สิบแปดได้เลขแปด แปดไปบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่ง บวกหก ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะ หก สาม สิบแปดได้เลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับเลขสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนะ หนึ่ง สาม หก แปดออกสาม แปด แปดนะครับ บวกสองอันนี้ตามนี้นะ อ่าผมจะไม่ไม่ไม่ขีดไอไอตัวนี้แล้วนะ อ่าหนึ่งบวกกันสามครั้งเท่ากับเลขสาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก เก้า หนึ่ง สี่ หกออกสาม ศูนย์ เก้านะครับเลขเก้า หลักหน่วยนะอันนี้เราเรามาพูดถึงหลักหน่วยกัน เอา ลืมเขียนให้ ห้า สาม สิบห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามอ่าห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดออกสาม ห้า สอง นะครับเลขสองหลักหน่วยนะ วันนี้สาม ห้า สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกสองเป็นเลขเจ็ด เจ็ด เก้า สอง สี่ออกสาม เก้า สองผมจะไปเร็วหน่อยนะ เลขสองนะครับ ศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หก แปด หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง สามออกสอง สี่ หกเลขหกนะครับ สี่ สาม สิบสองได้เลขสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะสอง สี่ เจ็ด เก้านะครับ สอง สี่ เจ็ด เก้าออกสาม สอง สี่เลขสี่ นะหลักหน่วย สี่หลักหน่วยนะ สี่ สาม สิบสองได้เลขสอง สองบวกสองเป็น สี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ออกแปด ห้า สองเลขสอง นะ สาม อ่าหนึ่งบวกกันสามครั้งนะเลขสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปด ศูนย์ สาม ห้าออกแปด ห้า หก เลขห้านะครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้เลขสาม สามบวกสามเป็นหก หก แปด หนึ่ง สาม ออกสาม ห้า หกเลขหกนะครับหลักหน่วยนะ อ่าสาม ห้า หก อ่า ศูนย์ สามครั้งก็ได้เลขศูนย์ บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างได้เลขสี่นะครับ ศูนย์ สามครั้งนะได้เลขศูนย์ บวกสิบล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับเลขสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่งออกหก สี่ หกนะครับ เลขหกวันนี้นะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเท่ากับเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกห้าเป็นหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ สี่ หก เก้า หนึ่งได้เลขตัวเดิมนะครับสำหรับหลักหน่วยนะ สี่ หก เก้า หนึ่งเดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ก่อน ก็คือเลข สี่ หก เก้า หนึ่งนะ ไม่รู้ จะมาตัวไหน สี่ หก เก้า หนึ่งอ่าโอเค สี่ หก เก้า หนึ่งปุ๊บทีนี้เราจะมาดูนะ มัน สูตรนี้นะมันมันเป็นสูตรหลักหน่วยก็จริงนะครับเข้ามาได้สองตัวนะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดออกแปด หก เจ็ดโอเคตัวนี้มามา มาหลักหน่วยตัวเดียวก็คือเลขเจ็ด งวดต่อไปเจ็ด เก้า สอง สี่ออกสอง สอง เจ็ดนะครับก็คือเลขเจ็ดกับเลขสองแต่เรามาหาแค่หลักหน่วยไง อันนี้ ผมทำให้ดูมันหมายความว่ามันมาได้สองตัวเหมือนกันไอไอไอเจ้าตัวนี้นะครับออกสอง สอง เจ็ด นะครับ หนึ่ง สาม หก แปดออกสาม แปด แปดนะ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยอยู่แล้วเลขสาม นะมาสองตัว เก้า หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ หกโอเคเลขเก้ามาตัวเดียวนะวันนี้มาตัวเดียว มาแค่หลักหน่วยตัวเดียวเพราะว่าเราหาหลักหน่วยแต่ผมจะให้ดูแค่ว่า มันมาสองตัวได้ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดออกสาม ห้า สอง สองอยู่ที่หลักหน่วยห้ามาหลักสิบนะครับ เจ็ด เก้า สอง สี่ออกสาม เก้า สอง เก้าหลักสิบสองหลักหน่วย หก แปดหนึ่งสาม หกแปดหนึ่งสาม ออกสองสี่หกโอเคมาเลขหกตัวเดียวหลักหน่วย สองสี่เจ็ดเก้าออกสามสองสี่ อ่าเลขสี่หลักหน่วยสองหลักสิบ นะ ต่อไปศูนย์สองห้าเจ็ด ออกแปดห้าสอง เนี่ยคู่นี้ชอบมานะเนี่ยคู่นี้คู่นี้ไอ สองหน่วยห้าสิบนะออกแปดห้าสอง ต่อไปนะครับแปดศูนย์สามห้าออกแปดหกห้า เลขห้าหลักหน่วย แปดงวดนี้ไปหลักร้อย อ่าหกแปดหนึ่งสามออกสามห้าหก เลขหกหลักหน่วยสามก็ไปหลักร้อย อ่าสี่หกเก้าหนึ่งออกหกสี่หกอ่างวดนี้ก็มาสองตัวมามาตัวนี้ งวดนี้นะ ไอ้ก็คือมันเป็นสี่หกเก้าหนึ่งนะครับมันจะมาสองตัวไหม เดี๋ยวนะผมจะให้ดูงวดที่มันมาสองตัวกี่งวด แต่เฉพาะหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยนั้นเข้าเข้ามาก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองงวดนะ สิบสองงวดนะครับสิบสองงวดทีนี้เข้ามาสองตัวกี่งวด หนึ่งงวด สองงวด สองงวดสามงวด สี่งวด ห้างวด หกงวด เจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดมาถึงเก้างวดเลยทีเดียว นะ มาเก้างวดเลยทีเดียวจากทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองงวด มามาสองตัวนี้เก้างวด นะ วันนี้เขาจะมาสองตัวอีกได้อ่าได้ไหมสี่จะมากับเก้า สี่มากับหนึ่ง หกมากับเก้า หกมากับหนึ่งอันนี้อ่าพี่น้องพิจารณาเอานะครับ ลองพิจารณาอ่าบางท่านก็อาจจะเด่นเก้าบางท่านอาจจะเด่นหนึ่งนะครับสี่ หก เก้า หนึ่ง หลักหน่วย โอเคหลักหน่วยนะ สี่ หก เก้า หนึ่ง ลองมาดูไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันเริ่มเข้า น้อยกว่า อันนี้เป็น เนี่ยมาก็จัดทีเดียวเลยนะ หาตัวเติม <coughs> หาตัวเติมดีๆ เจ้าตัวนี้มัน ก็ไม่ได้บวกเยอะนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ แสน นะ ก็คือตัวนี้แสนสองครั้งหน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่แค่นี้เองนะครับสองบวกสองนะสองบวกสองบวกแปด สอง สอง แปดเห็นไหมแล้วก็เก้าคงที่นะครับอันนี้เหมือนกันสอง สอง เก้า เก้าคงที่เห็นไหม สอง สอง เก้าแล้วก็เก้าคงที่ ห้า ห้า สอง เก้าคงที่นะห้า ห้า สอง เก้าคงที่อ่ามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เออ แล้วตัวนี้เรียงไปเลยนะแล้วเจ้าหลักร้อยตัวนี้เรียงไปเลย นะครับก็คือ อ่าแสนใช่ไหมสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดมันก็เป็นเลขหนึ่ง สอง สามอันนี้หลักร้อยนะ งวดต่อไปอ่าสองหลักแสนคือสองก็สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสาม สามไปบวกเก้าเท่ากับสิบสองมันเป็นเลขสอง สาม สี่ ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเก้า เท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมค่อยมาวงทีหลัง ห้า ห้า ใช่ไหม สอง ห้า ห้า สองนะครับเก้าคงที่ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์มันได้เลขตัวเดิมไงเพราะว่า ไอ้เจ้าแสน มันเป็นห้าหน่วยเป็นสอง แสนคือห้าหน่วยคือสองมันก็ได้เลขตัวเดิมก็คือห้า ห้า สอง เก้า เลขตัวเดิมก็คือหนึ่ง สอง สาม ต่อไปนะ เก้า เก้า หกนะเก้า เก้า หก เก้าคงที่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวก หกเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับ สาม สี่ ห้า สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ เก้าคงที่ สอง สองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด แปด เก้า แปด แปด สอง แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า อ่า เก้า เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามได้เลขสาม เอาสาม ไปบวกเก้าได้เลขสอง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกนะ เอาออกกล้องอีกแล้ว ห้าห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ได้เลขห้าหกเจ็ด ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์ นะศูนย์ศูนย์หก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าได้ตัวเดิมอีกห้าหก เจ็ดอ้าว เมื่อกี้ให้ดู <coughs> เมื่อกี้ให้ดูหลักหน่วย หลักหน่วยก็ได้ตัวเดิม หลักร้อยก็ได้ตัวเดิม ตัวเดิมหมายความว่าตัวเดิมของงวดที่แล้วนะครับ อ่ะมาดูตัวที่ ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามออกสามศูนย์เก้า สองสามสี่ออกสามห้าสองก็คือตัวนี้ตัวนี้ อ่า หนึ่งสองสามออกสามเก้าสอง หนึ่งสองสาม ออกสองสี่หก สอง สามสี่ห้า ออกสามสองสี่ เจ็ดแปดเก้าออกแปดห้าสอง เจ็ดแปดเก้าออกแปดห้าสองเจ็ดแปดเก้าอีก ออกแปดหกห้า เนี่ยมันมันมันจะมีเลขตัวเดิมอยู่นะเนี่ยไอ้คือเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าแล้วเข้ามาตัวเดิมก็คือเลขแปดเห็นไหม มันจะเหมือนอ่ามันจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า หกตัวเดิมหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากัน สองสามสี่ออกสามห้าหกเลขสาม ห้าหกเจ็ด หกสี่หกอ่ะช่วงหลังๆนี่เห็นไหม อ่าหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนี่อ่าแทบแทบที่ว่า อ่าเป็นวิ่งหลักร้อยได้เลยนะบางท่าน อ่าอาจจะ หาหลักร้อยตัวเดียวเนี่ยก็เนี่ยได้แปดใช่ไหมเจ็ดแปดเก้ามันจะมาแถวกลางนะแปดแปดสามหกมาสี่งวดละงวดนี้เป็นไปได้ไหมหกจะมาอีก แล้วหกจะเป็นตัวอยู่หนึ่งตัว นะครับ หกมาแล้วก็คือแปดหกห้าอ่าหก หลักสิบ หก หลักหน่วยแล้วก็มาหกหลักร้อยกับ หลักหน่วย นะหกจะมาได้อีกไหมงวดนี้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยคือห้าหกเจ็ดนะ ร้อย ห้า หกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ลองจับจับคู่ x นะ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า หนึ่งอ่าเพราะว่ามันปักหลักไงเราปักหลักร้อยกับหน่วยนะ หลักสิบ หาใส่ หก สี่ หก อ่าตัวนี้ไม่น่ามาอีกหรอกมันไม่น่าหามนะ หก เอ็กซ์ หก เนี่ยไม่น่ามา อ่าหก เก้า หก เอ็กซ์ เก้า หก เอ็กซ์ หนึ่ง อ่า ตัวสุดท้ายก็คือเลขเจ็ดนะ เจ็ด เอ็กซ์ สี่ เจ็ด เอ็กซ์ หก เจ็ด เอ็กซ์ เก้า แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ หนึ่ง อ่าอันนี้เป็นคู่โต๊ดนะหาหลักสิบใส่ตัวหนึ่งแม่นๆ หรือ หรือนะครับ อ่าถ้าพี่น้องคิดว่านะถ้าพี่น้องคิดว่าเนี่ย หลักร้อย อ่ามันจะเดินแถวกลางก็จัดตัวเดียวไปเลย นะก็คือเลขหก ถ้าเลขหกมาแล้วหลักหน่วยมันเดินต่อมันก็จะมีเป็นเนี่ย หก เอ็กซ์ สี่ แต่ หก เอ็กซ์ หก ไม่น่าใช่นะครับเป็น หก เอ็กซ์ เก้า กับ หก เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นสามหางนี้ นะครับ นะ อ่า ไม่รู้มันไม่มีดับไม่ไม่มีเด่นหรอกทีนี้ไอ้ไอ้หกหนึ่งเนี่ยมันก็น่าสนใจ แล้วหกกับเก้าก็มันก็ชอบมาด้วยกันนะ หก เอ็กซ์ หนึ่ง มันอยู่ที่อ่า ตัวเด่นอีกที่ผมให้ดูก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ก็คือไอ้เจ้าสูตรเนี้ยมันจะมาสองตัวไง นะ อ่า ถ้ามันมาสองตัวไอ้ไอ้เจ้าเจ้าห้าสี่ นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันมาได้สองตัวก็คือจะเป็นห้า ห้ากับสี่ก็คือคู่นี้ ใช่ไหม อ่าห้ากับหกก็คือคู่นี้ แล้ว ห้ากับหนึ่งก็คือ คู่นี้ ใช่ไหมอ่าเตออ่าคู่นี้ก็น่าสนใจนะไอ้ไอ้ไอ้ชุดนี้ เนี่ย เนี่ยนะมันก็เริ่ม เริ่มคัด ขึ้นมาทีละนิดละนิดนะ เนี่ยเนี่ย อ่าอ้าวแล้วเจ็ดละเจ็ดไม่ให้ละเจ็ดก็เจ็ดก็เด่นนะครับเจ็ดติดเลขวิ่ง เนี่ยไอ้หกเจ็ดแปดสองสามพวกเนี้ยติดเลขวิ่งทั้งนั้นแหละ อาจจะเติมเลขสองเลขสามเลขแปดนะครับ อ่าห้าแปดสี่ ห้าสามสี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องไปเติมดูแต่ผมคัดเด่นผมคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าพวกนี้แหละ อันนี้ก็เอาไว้เป็นรองไปแต่คู่ หก เอ็กซ์ หก นี่ไม่น่ามานะครับถ้ามาก็อาจจะเป็นโต๊ดนะมันมันจะไม่ใช่หกแบบนี้หรอก นะ นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรก็เอา หลักหน่วยกับหลักร้อยมานะไปให้พี่น้อง <coughs> ลองจับดูพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ได้จับ จริงๆผมก็จับจับไอ้ชุดนี้อยู่นะจับเริ่มจับแล้วแหละแต่ว่า มันยังไม่เสร็จดี <coughs> นะก็ นี่มันเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับชุดใหญ่ ชุดใหญ่ปุ๊บ นะ ชุดใหญ่ปุ๊บ อ่าอย่างเจ็ดนี่มัน เจ็ดสองสี่เจ็ดสองเก้า นะครับ ที่ อ่า ที่น่าสนใจนะ อ่าผมเอายอดตำรามาตัดนะครับเจ็ดสองสี่ เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองหกกับเจ็ดสองหนึ่งนี่มันมันไม่มีนะเพราะว่าเราจะตัดให้มันเหลือน้อยไง หรืออ่าพี่น้องเห็นเจ็ดกับสี่ไหมถ้าเจ็ดกับสี่มันมีเจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เก้าพวกนี้มี นะแต่จะเอาให้มัน ยังไงล่ะเจ็ดสี่สี่อย่างนี้ก็สวยอยู่นะครับ หรือว่าเป็นเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยที่ผมเอาเอาปากกาสีเขียวขีดใต้ไว้เนี่ยมันมันมีอยู่ใน ในยอดตำรานะครับ แต่ไอตัวที่ไม่ขีดคือมันมันไม่มีอยู่ในยอดตำราอย่าง หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดหนึ่งอะไรพวกนี้มันมัน แต่หกเจ็ดหกมีนะครับ อย่างนี้นะตองหกก็ยังมีเลยในยอดตำรา นะหกสี่สี่ นะอาจจะเบิ้ลก็ได้ใครจะไปรู้ ห้าสี่สี่อย่างเงี้ยนะ ซึ่งมัน มันก็อยู่ในในที่เราจับเมื่อกี้แหละนะห้าสี่สี่ใช่ไหม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำชุดชุดนี้เสร็จนะเดี๋ยวผมจะตัดเอาเอาเอาพวกนี้มาให้ ไม่ต้องจับทุกตัวไง เนี่ยผมขีดเส้นใต้ไว้แล้วก็จะมีทำอ่า ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับห้าสองหนึ่งอย่างเงี้ยนะ ห้าสองเก้าอย่างเงี้ยโอเคมันมันมันอยู่ในตำราพอดีนะครับมันมีอยู่ในยอดตำรานะครับ แต่ห้าสองสี่นี่ไม่มีนะไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมไล่เปิดดูแล้วก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับให้พี่น้องไปลองจับดูมีตัวไหนเอาตัวไหนเติมให้มันเข้าแต้ม เข้าอะไรของพี่น้องก็ว่ากันไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะไม่มากก็น้อยนะครับ อ่า นี่ สามสี่เห็นไหมเนี่ยถ้าได้คุยก็คุยไปยาวไปเรื่อยเปื่อยกันนะผมนะ สามสี่อย่างเงี้ย อ่า ถ้าเป็นสาม สี่ใช่ไหมจะเป็นห้า สาม สี่ หก สาม สี่ เจ็ด สาม สี่นะถ้าสี่ อยู่หลักหน่วยจริงนะผมจับจับจากเอาเอามาครบบนมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสี่นะสี่อยู่ท้ายนะ สี่อยู่ท้ายจะมีสอง สี่กับสาม สี่ อ่ามีหก หก สี่ สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ด้วย อ่าถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันเป็น แต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ปักหลักไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นเจ็ด สี่นะ ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับยิ่งพูดยิ่งยิ่งอ่าไปเรื่อยเปื่อยแล้วผมอะนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ